นึกถึงสภาพความเป็นจริงว่าทุกสิ่งนะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไปในที่สุดการมาเจอกันในพบนี้ชาตินี้ก็เป็นแค่เครื่องอาศัยซึ่งกันและกันตอนนั้นแหละไเราอาศัยเขาเขาก็อาศัยเราแล้วก็จากกันไปไม่สิ่งเรานั่นจากเราไปก่อนเราก็จากสิ่งเหล่านี้ไปก่อนแล้วมันจะจากไปตอนไหนเราก็ไม่ทราบ กำหนดเวลาสถานที่พิธีการไม่ได้ยะอยพังกับมาแล้วก็ยือยู่พังกับไปกันยอมรับสภาพความเป็นจริงของชีวิตและสรรพสิ่งอย่างที่ใจมันจะได้ผ่อนคลายไม่ยึดมั่นถือมั่นมากเกินไปมันอยู่ในระดับที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเท่าน,นั้นแหละดังนั้นเมื่อเรานึกคิด ที่จรณาได้สติปัญญาของเราอย่างนี้เนี่ยมันก็จะบาดเทาเบาบางในการยึดมั่นถือมั่นมากๆมายึดมั่นถือมั่นพอประมาณจนกระทั่งคลายความผูกพันได้อย่างน้อยก็อย่าในช่วงที่เรากำลังตั่งรับตาจเจริญสมาธิภาวนา